ซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากหัวข้อ topic วันนี้ ฝากเงิน สองหมื่นห้าพัน บาท กับบัญชีเงินฝากออมทรัพย์เก็บออมยิ่งออมยิ่งดี จากธนาคารธอสให้อัตราดอกเบี้ย หนึ่งจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ จะได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ
รายละเอียดแคมเปญนะครับเงินฝากเก็บออมทรัพย์เก็บออมนะครับก็คือเปิดบัญชีได้ตั้งแต่ เจ็ด พฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด จนถึง สามสิบ ธันวาคม สองห้าหกแปด เปิดบัญชีขั้นต่ำ ห้าร้อย บาท เงินฝากอัตราดอกเบี้ยอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม ถึง หนึ่งจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ลูกค้าที่มีวงเงินฝากคงเหลือไม่เกิน สองแสน บาทนะครับ จะได้รับเงินฝากเท่ากับ หนึ่งจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ทั้งจำนวนนะครับ สำหรับลูกค้าที่มีเงินฝากคงเหลือมากกว่า สองแสน บาท จะได้รับอัตราดอกเบี้ยเท่ากับเงินฝากออมทรัพย์ปกติของธนาคารทั้งจำนวนนะครับ ทั้งนี้อัตราดอกเบี้ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตามอัตราดอกเบี้ยเงินฝากของธนาคารได้ด้วย การจ่ายดอกเบี้ยจ่ายดอกเบี้ยปีละสองครั้งนะครับ เงื่อนไขหลักเป็นการเปิดบัญชีใหม่สำหรับลูกค้าบุคคลธรรมดาไม่จำกัด อายุของผู้เปิดบัญชี ยกเว้นคณะบุคคลหรือห้างหุ้นส่วนสามัญไม่สามารถ เปิดบัญชีได้นะครับ ยกเว้นพนักงาน พนักงานสัญญาจ้าง ลูกค้าจ้างของธนาคารอาคารสงเคราะห์ไม่สามารถเปิดบัญชีนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน เป็นการเปิดบัญชีเฉพาะสาขาหรือเคาน์เตอร์ธนาคารเท่านั้น ไม่มีการเปิดบัญชีออนไลน์นะครับ เปิดบัญชีฝากขั้นต่ำ ห้าร้อย บาทขึ้นไป เปิดบัญชีเงินฝาก หนึ่งรายต่อ หนึ่งบัญชีเท่านั้น แล้วก็ไม่รับเปิดบัญชีชื่อร่วม สามารถทำรายการผ่านช่องทางอิเล็กทรอนิกส์ของธนาคารได้นะครับ สามารถใช้เป็นบัญชีคู่โอนรับดอกเบี้ยเงินฝากจากบัญชีอื่น การรับเงินรางวัลหรือรับดอกเบี้ยหรือเงินต้นเมื่อไถ่ถอนสลากออมทรัพย์ธอสได้ สามารถหักบัญชีเงินฝากเพื่อรับชำระสาธารณูปโภคนะครับ ชำระเงินกู้ และไม่สามารถที่จะโอนเงินเพื่อฝากเงินบัญชี เงินฝากประจำสะสมทรัพย์ได้นะครับ เปิดบัญชีได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบ ธันวาคม สองห้าหกแปด หรือจนกว่าจะเต็มกรอบวงเงิน สำหรับบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษี เงื่อนไขการฝากการถอนการโอนและสิทธิประโยชน์เงื่อนไขอื่น รับบัตร เอ ที เอ็ม ฟรี และได้รับการยกเว้นค่าธรรมเนียมการออกบัตรและค่าธรรมเนียมรายปีเฉพาะในปีแรกเท่านั้น
คำนวณดอกเบี้ยเงินฝากเงินต้น สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ดอกเบี้ย หนึ่งจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ จำนวนวัน สามร้อยหกสิบห้า วัน ดอกเบี้ยที่รับ สี่ร้อยสิบสองบาท ห้าสิบ สตางค์นะครับ รับอัตราดอกเบี้ยไปเลย อัตราดอกเบี้ยยังไม่ เอ่อ ไม่เกิน สองหมื่น บาท ไม่ต้องถูกหักภาษีจ่าย รับไปเต็มๆ สรุปเงินต้น สองหมื่นห้าพัน บาท บวกดอกเบี้ย สี่ร้อยสิบสองบาท ห้าสิบ สตางค์ เป็น สองหมื่นห้าพันสี่ร้อยสิบสองบาท ห้าสิบ สตางค์ รับดอกเบี้ยไปเลยนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ใครมีคำถามอะไรสามารถสอบถามกันเข้ามาได้ กลับมาพบกับซีรีส์คำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากนะครับ ในหัวข้อเงินฝากออมทรัพย์เก็บออมยิ่งออมยิ่งดีจากธนาคารธอสได้ใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะผลัดเปลี่ยนตัวเลขนะครับ ว่าฝากเงิน สองหมื่น สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น เนี่ยนะครับจะได้ดอกเบี้ยประมาณเท่าไหร่กันมาให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับ ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับหากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับ แล้วไปเจอนะครับ พวกเงินกู้ออนไลน์นะครับ ที่ให้คุณนะครับ ดังต่อไปนี้ หนึ่ง เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ สอง มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับสาม พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตราหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติ ให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับ เพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับ หลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมาย ไม่ว่าจะเป็น หนึ่ง การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับ โดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับ ทำเลียนแบบได้เนียนมากสองนะครับ หลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับ โดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะนะครับ รับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือนนะ เยอะมากนะครับ สาม มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจ มีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับ แรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับ เพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆ เพื่อเป็นการซื้อใจคุณ แล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ สี่ นะครับ มีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับ และหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับ สอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับ ให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริง แล้วก็สาม ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุน ไม่มีการลงทุนใดนะครับ ที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน คิว อาร์ Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับ สแกนผ่าน Mobile Banking นะครับ และอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับ ก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะ มิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับ ตัวอย่างเช่น คิว อาร์ Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับ ให้ระมัดระวังนะครับ ให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับ อย่าสแกนเด็ดขาดนะ เพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับ ดูดเงินเรานะครับ หรือเอาเงินเราไป บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะนะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก สาม ปี หรือปรับ สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก สองถึงห้า ปี หรือปรับนะครับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้า ซิมม้า บัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้ เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน คิว อาร์ Code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน คิว อาร์ Code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ
ก่อนจากกันนะครับ ติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากหุ้นกู้นะครับ พันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลนะครับ ASUNGHAนายหน้าเรื่องราวดีๆ ข่าวสารโดนๆนะครับ ผ่าน channel ASUNGHA-Review นะครับ มีเรื่องราวให้เสพนะครับ หลากหลายมาก แล้วก็การคำนวณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตร คำนวณสลากออมสินนะครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับ อย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe มี playlist มากมายนะครับ ให้เลือกชม สามารถเข้าไปชมได้ใน playlist นี้นะครับ เลือกได้เลยนะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นผ่านคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอถามคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับ ถามได้มาเลยนะครับ ตอบให้นะ